ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองวันนี้ CHANAVEE ไม่ได้อยู่พระประแดงนะ ผมมาบุกที่ร้านเจ๋งๆที่บางบ่อสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีเนเน่ครับ เนเน่ กับผมอยู่ที่เนเน่ยำรสเด็ดที่ตลาดเกียรติธานีท่านมาได้เลยบางนาตราดกิโลเมตรที่ 29.5 ซอยเดียวกับสนามกอล์ฟนั่นแหละนะครับร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังแต่ขอข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับร้านเนเน่ยำระเบิดแล้วเนี่ยเปิดปิดกี่โมงนะเนี่ย
เปิดบ่าย 3ค่ะ ปิด 2 ทุ่ม
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะ เปิดทุกวัน
คือหยุดเฉพาะวันที่ไปทำธุระนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรามีเบอร์มือถือไหมเผื่อใครจะโทรมาสั่งจองติดต่อหลังใหม่
มีค่ะมีค่ะ ได้ค่ะ 0961476656 ค่ะ
อ๋อนะฮะแล้วหลักๆเลยที่ร้านเรามีเมนูอะไรนำเสนอกระแทกปากบ้างเนี่ยมันยั่วมากเลยมีอะไรบ้างเนี่ยที่ร้านเราเนี่ย
ค่ะ มียำหอยแมงภู่นะคะ ยำมาม่า ยำวุ้นเส้นโบราณ แล้วก็ยำขาไก่ อันนี้จะเป็นยำหมูยอค่ะ
ครับ ไอเนี่ยผมก็ซื้อบ่อยด้วยคือ
หอยแมงภู่นึ่งค่ะ
และที่สำคัญอันนี้ตัวเด็ดมาก
กุ้งเผาค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด
ท่านมาที่นี่ท่านไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าสำหรับท่านอยากจะมีเมนูไว้รับประทานช่วงเย็นช่วงดึกหรือใครจะจัดปาร์ตี้มาที่นี่จบครบที่เดียว
ใช่
ถุงใหญ่จังเท่าไหร่เนี่ย
50 บาทค่ะ
ขายเอามันเหรอที่กรุงเทพมันรักอุ้ยถุงมันใหญ่มากครับผู้ชมเช็ค50ทุกอย่างเลย
50ทุกอย่างค่ะ
ใครอยากจะขอพิเศษก็บอกได้เดี๋ยวจัดหนัก้ให้ได้ที่สำคัญที่นี่นะครับนี่เขาเรียกว่า
ได น้ำยำค่ะ
น้ำยำสูตรสำเร็จผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเราอะสามารถเลือกเลเวลความเผ็ดได้ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกเน่ๆได้เลย
ได้
อย่างกรณีของพี่ CHANAVEE เนี่ยจำได้เลยของพี่จะกินเผ็ดน้อยๆก็ครึ่งทัพพีก็จัดให้หรือใครกินหนักๆเคยเจอหนักๆนะเผ็ดนี่กี่ทัพพี
จัดค่ะ สองค่ะ
สองนี่ก็
เสร็จแล้วก็ปกติจะใส่สองค่ะ
อ๋อและที่ท่านเห็นเนี่ยนะผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่ของค้างคืนนะเขาเพิ่งทำนะ
ครับ
เนี่ยทำใหม่ๆสดๆเพราะฉะนั้นมื้อเย็นมีความสุขมื้อดึกก็โอเคหรือท่านจะจัดปาร์ตี้แจ่มไปเลยอีกเช่นกันนะครับแล้วของร้านเราเนี่ยไม่มีเงินสดสแกนได้ไหมครับ
สแกนได้ค่ะ
สแกน QR code Mobile Banking ได้เลยเช่นกันเนี่ยนะมาครบจบที่เดียวเนเน่ ฝากร้านเนเน่ยำระเบิดของเราให้ท่านผู้ชมหน่อยเชิญชวนมาที่ร้านหน่อยนะ
ก็ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้ค่ะ ตลาดนี้ของอร่อยเยอะอยู่ค่ะ
ครับและที่สำคัญร้านนี้ห้ามพลาดเพราะเปิดทุกวันเลยนั่นเองยังไงพี่
ทุกวัน
CHANAVEE ขอกิจการเนเน่เฮงๆปังๆนะ
ค่ะ
ท่านดู ตอนนี้ผมก็น้ำลายแตกแล้วเดี๋ยวรายการก็ซื้อกลับบ้านต่อตลาดเกียรติธานีของเรานะครับกิโลเมตรที่ 29.5 บางนาตราดเนี่ย ของกินมากมายและที่สำคัญที่จอดรถเพียบมากี่คันจอดได้แน่นอนและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านค้าดีๆที่ฝากในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะต่อยอดนำเสนอร้านค้าดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้ผมกับเนเน่จบอยู่ที่ร้านเนเน่ยำระเบิดบางนาตราดกิโลเมตรที่ 29.5 นั่นเองนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านค้าดีๆเด็ดๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับขอบคุณเนเน่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กวิ่งซื้อหนม
ค่ะ
<laughs> ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึง 25 เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดภูมิพจชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบงขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท 24 ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ้าเหลียวลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่